เข้ามาพูดคุยกันต่อนะคะกับบทสรุปของการลงทุนใน Logistics นะคะซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เราขยับภาพมาละจาก local ที่เราไปพูดคุยกับ
อืม
NCL กันวันนี้เราได้เห็นภาพในระดับภูมิภาคนะคะอย่างตัวของ
ครับ
แวนเทค อมตะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ปอ
ก็เราจะเห็นภาพของบริษัทที่ทำ Logistics ในระดับภูมิภาค
ค่ะ
เอเชีย
อืม
นะครับ จริงๆต้องบอกว่าเป็นบริษัทร่วมทุนนะฮะระหว่างอมตะแล้วก็บริษัทญี่ปุ่น
ค่ะ อ่า
นะครับ แล้วในส่วนหนึ่งก็ทำธุรกิจที่ทำ Logistics ให้กับอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์ด้วยถ้าฟังดูแล้วจะได้ยินคำว่าชิ้นส่วนยานยนต์อยู่
ค่ะซึ่งถือ ใช่ ใช่
นะครับ ฟังรวมๆดูเป็นอุตสาหกรรมที่ยากนะ
ดูเหนื่อยนิดนึงเหมือนกัน
ดูเหนื่อยนะ
นะคะการแข่งขันสูง
ดูเหนื่อยนะ
มันมีหลายชิ้นไงกว่าจะประกอบ กว่าจะเอามา
เออ
ผลิตกว่าจะมารวมกัน
ใช่
อ่า
กว่าจะส่งอีก
อ่า
ใช่
พอส่งอีกก็ต้องมาแยกว่าชิ้นไหนอยู่ไหนอีก
อ่าไม่แต่
ใช่ใช่
มันซับซ้อน
ว่าความยากของมันตรงนี้มันก็ทำให้ต้อง logistic provider ยิ่งมีความจำเป็นมากเลย
ใช่
แล้วฟังดูก็คล้ายๆ NCL เลยนะ
อืม
คือไม่ได้แค่ขนส่งละ
ใช่ถูก
อืม
ใช่ไหมฮะ
ต้องปรับตัวต้องปรับตัวตาม
ต้องปรับตัวต้องทำหลายอย่างมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ต้องตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น
อืม
อืม
เพื่อให้สามารถที่จะทำธุรกิจได้
ต้องมี value added
ค่ะ
มี value added
เช่นว่ามีจ้างคนมาช่วยทำ QC
อืม
อืม
หรือจ้างคนมาช่วยประกอบชิ้นส่วนที่มันง่ายๆ
อืมอืมอืม
อืม
อ่า
อืมอืม
อืม
หรือสำรวจว่าของไม่แตกอะไรเงี้ยมันก็เห็นด้วย
ค่ะ
อืม
ตามนุษย์
อ่
อืม
อ่
าถูก
อืมอื
า
ถูกถูกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ม
industry ที่ มองภายนอกเราอาจจะคิดว่าใครๆจำเป็นก็ต้องใช้ถูกปะคะแต่ว่า
อืมอืมอืม
พอเข้าไปมองลึกในการบริหารจัดการแล้วอ่ะ
อืม อืม
ก็เหนื่อยใช้ได้เลยทีเดียว
เหนื่อยใช้ได้คู่แข่งเยอะ
คู่แข่งเยอะถูกถูกถูก
นะฮะแล้วก็ทำให้เรื่องของการแข่งขันเนี่ยรุนแรง
ค่ะ
นะครับก็ต้องปรับตัวตลอดอะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นโดยสรุปคือว่าเราก็จะเห็นว่าถึงแม้จะเป็นธุรกิจที่
อืม
ดูมีการเติบโตนะ
อืม
ดูมีการเติบโตมันขึ้นกับเรื่องของการซื้อเรียกว่าการนำเข้าส่งออกนะพูดง่ายๆอุตสาหกรรมยานยนต์ใหญ่โตมากมายนะครับแต่ว่ามันก็มีการแข่งขันอยู่ภายใน
ค่ะ อืมอืมอืม ใช่
เราต้องมีการปรับตัวตลอดเวลา
ถูกต้องค่ะ นอกจากนั้นภาพหนึ่งที่เราถอดความออกมาได้จากสิ่งที่เราพูดคุยกับคุณโจนก็คือว่า อุตสาหกรรมในบ้านเราเนี่ยเริ่มขยับ
อืม
ฐานการผลิตเริ่มขยับ
อืม
มันก็สะท้อนให้เห็นถึงภาพ
ขยับไปไหนครับ
ขยับไปข้างๆบ้าน
อ๋อ
เออเห็นไหมคะ
คือย้ายฐาน
ย้ายฐาน
นั่นเองหลังจากที่เราก็มีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆเรื่อง
อ่า อันนี้มันก็น่าจะ confirm ในตัวเลขการส่งออกที่ลดลง
ใช่ไปโผล่ที่อื่น
ที่โผล่ที่อื่นไปโผล่ที่อื่น
<laughs> คือส่งออกบ้านเราเริ่มลดลงไปโผล่ที่อื่นนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อย่างไปดูตัวเลขส่งออกเวียดนามนี่โต 9%นะ
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
เพราะ
ก็นั่นก็คือการปรับตัวครับก็ชัดเจนนะครับว่าการ
ค่ะ
การเกิดขึ้นของ AEC
อืม
การเปลี่ยนแปลงของโลก
ค่ะ
แน่นอน
อ่ะ
ต้องปรับตัว
เราก็ไม่ปล่อยให้ช่วงเวลาการขายของของคุณอติอติกุลได้ผ่านไป
เขามีสเกลนะ
เขามีสเกลเหมือนกัน
เขามีบล็อก
เขามีบล็อกใช่ไหมเขายกทั้งบล็อกนี้เลย
<laughs> เขายกบล็อกเขายกบล็อก
ถือเป็นการขนส่งอย่างหนึ่งไหม
ใช่
ขนส่งจับคู่ระหว่างโบรกเกอร์กับลูกค้า
ถูกปะ โอ้โห
อืม
เราเทรด Single Stock Future เป็นบล็อกบล็อกซึ่งวิธีการเทรดเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ เออ
Single Stock Future ก็คือสัญญา future ที่อิงกับหุ้นรายตัว เช่น future ที่อิงกับหุ้น
เออ
Advance
ค่ะ
future ที่อิงกับหุ้นปตท
ค่ะ
อย่างเงี้ยฮะ future ที่อิงกับหุ้น
อืม
KBank
อืม
นะครับตอนนี้มี Stock Future 60 ตัวด้วยกันนะครับการที่ทำ
ค่ะ
Block Trade เนี่ยนะครับตามภาพที่ปรากฏบนหน้าจอเนี่ยก็คือการที่ทำเหมือนกับยกล็อตใหญ่
อืม
ๆ
ค่ะ
เพื่อจับคู่ future ให้กับลูกค้า
อืม อืม อืม
เช่น สมมุติลูกค้าต้องการซื้อปตท future อย่างเงี้ย
ค่ะ
จำนวน 20 สัญญาเนี่ย
อืมอืม
ก็สามารถมายกล็อตทำ block trade คือ matching
อืม อืม
จำนวนสัญญาจำนวนมากได้
ค่ะ
นะครับ ซึ่งวิธีที่ทำเนี่ยก็คือจะมีข้อกำหนดว่าจะต้องมีจำนวนสัญญาขั้นต่ำ
อืม
ตามเกณฑ์ที่ตลาด TFEX ระบุไว้
ค่ะ
อย่างเช่น
อืม
ถ้าเป็นพวกหุ้นตัวใหญ่หน่อย เช่น KBank SCB BBL ปตทอะไรพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
ขั้นต่ำคือ 20 สัญญาของ Stock Future ถึงจะทำ block trade ได้
อืม อืมอืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหุ้นตัวเล็กนิดนึง คือราคาไม่ได้สูงนักเช่นพวก
อืม
ITD True
ค่ะ
TTA พวกเนี้ย
อืม
block trade ขั้นต่ำก็คือ 100 สัญญา
ค่ะอืม
นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่ากลไกการซื้อขายเป็นยังไง
อืม
สมมุติลูกค้าเคยเทรดหุ้นอยู่แล้วเนี่ย การซื้อขายหุ้นก็คือลูกค้าต้องสั่งที่ราคาหุ้น
ค่ะ
ทีนี้การทำตัว block trade ของ Stock Future เนี่ยคือการที่ลูกค้ามีบัญชี TFEX อยู่ และต้องการซื้อสัญญา future
ค่ะ
นะครับ วิธีการส่งคำสั่ง block trade เนี่ยง่ายนิดเดียวครับ
อืม
สั่งเป็นราคาหุ้นเหมือนกัน
อืม
เช่นในตัวอย่างเนี้สมมุติว่าเราต้องการซื้อ Stock Future Block Trade
ค่ะอืม
เราจะสั่งเป็นราคาหุ้นนะ
อืม อืม อืม
เช่นสั่งที่ราคาหุ้นที่ราคา 100 บาทอย่างเงี้
ค่ะ
ยทีนี้ทางโบรกเกอร์ที่ให้บริการ block trade เนี่ยเขาก็จะไปพยายามซื้อหุ้นมาให้ที่ราคานั้น
อืม อืม คือไปรวบรวมจำนวนให้
ใช่ไปตั้ง bid
ตั้งบิดให้
เพื่อตั้งซื้อ
ค่ะ
หุ้นที่ราคานั้นให้
อืม อืม
หรือถ้ามันมี offer อยู่แล้ว และเป็นราคา100
ค่ะ
บาทก็ซื้อได้เลยตามราคาที่ลูกค้าสั่ง
อืม อืม อืม
ดังนั้นโบรกเกอร์ที่รับทำ block trade เนี่ย
ค่ะ
จะส่งคำสั่งซื้อหุ้น
อืม
ตามที่ลูกค้าสั่ง
ค่ะ
ทีนี้สมมุติว่าได้หุ้นมาครบจำนวนแล้ว
อ่า
นะครับโบรกเกอร์ก็จะบอกลูกค้านะครับก็คือว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาจับราคา future กัน
อืม
ด้วยการที่จะมีการจับคู่
ค่ะ
ตัว future ที่อิงกับราคาหุ้นนั้น
อืม
แต่ฟังดูแล้วเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยผลประโยชน์ที่ได้รับนะฮะคุณอติก็คือว่าราคาใช่ไหมราคาที่เราซื้อเนี่ยสั่งได้เอง
ค่ะ อืม อืม
กำหนดได้เอง
ใช่
อืม
เพราะว่าราคาของ Stock Future Block Trade เนี่ยครับ
อืม
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับต้นทุนหุ้นที่ match จับคู่ได้
อ่า
อืม
กับดอกเบี้ย
อืม
ดังนั้นเวลาเรา
อืม
match เป็นบล็อกกันเนี่ย
อืม
มันสามารถ match ได้โดยตรงระหว่างโบรกเกอร์ผู้ให้บริการ
ค่ะ
อืม
กับทางด้านลูกค้า
อ่าอ่าอ่า
อืม
แล้วลูกค้าก็จะมี สภาพคล่องเยอะ
อืม
อืม
เพราะว่าลูกค้าจะเปิดสถานะหรือ
ค่ะ
อืมอืม
ปิดสถานะตอนไหนก็ได้
อ่
อืม
เพียงแค่โทรแจ้งโบรกเกอร์
า
ใช่แต่ถ้าผมไปซื้อเองซื้อแยกซื้อเดี่ยว
อืม ก็ต้องรอกระดานราคาใน
ผมต้องไปรอราคาในกระดาน
ใช
กระดาน่
ถ้า
อ่า
อืม
เราไปซื้อใน main board เนี่ย
ค่ะ
อืม
นะครับบน main board เนี่ยสมมติเราต้องการซื้อหลาย ๆ สัญญาเป็นร้อยสัญญาเนี่ย
อืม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 
อาจจะไม่ได้ราคานี้
ไม่ได้ราคานี้แล้วก็
อืม
อืม
บางทีจำนวน bid offer จำนวนสัญญามีไม่มาก
ไม่
ไม่พอ
พอ
มากพออืมโอเคเห็นประโยชน์ชัดเจน
อ่า นะเห็นไหม เห็นประโยชน์ค่ะสำหรับใครที่สนใจอย่างที่บอกไปแล้วเนาะติดต่อได้
อืม
ถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามได้นะคะ ตามเบอร์แล้วก็เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วสัปดาห์หน้าเดือนใหม่เราจะไปหาอุตสาหกรรมไหน
อืม
มาเป็นอุตสาหกรรมในอนาคตห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดนะคะ วันนี้ทั้งพี่ป๋องทีน่าและพี่อติลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ